สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับช่องลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ ไปมื้อวานมื้อก่อนนี้นะครับ หญ้าในแม่น้ำลำพะยังก็เริ่มเขียว พอให้ควายได้เล็มแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เอาควายลงมาเล็มหญ้าอยู่ที่ลำพะยังเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่ทันได้มีดอก น้ำ ฝนก็บ่แฮงนะครับ แต่ว่าก็พอได้ซุ่มเย็นนะครับ มีแต่ลมเฮ็ดให้บ้านเฮือนเสียหายหลายหลังนะครับ อยู่อำเภอเขาวงก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็นี่ล่ะครับพี่น้อง ควายก็เล็มหญ้าเขียวๆ ย่างเล็มหญ้า มื้อนี้เพิ่นก็มาพ้อหญ้าเขียวเด้อพี่น้อง ก็พากันตั้งหน้าตั้งตาเล็มอย่างเดียว พู้น น้อยๆ สองตัวพู้นรอพู้นพี่น้อง เล็มหญ้าอ้ายกับน้องเพิ่นนะครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้านะครับ ส่งมอบภาพบรรยากาศ ส่งมอบภาพเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้อง ผู้ที่กำลังสู้งานนะครับ อยู่ในเมืองหลวง หรือว่าอยู่โรงงานอุตสาหกรรม หลายหม่องหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนำกันนะครับ เป็นวิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ วิถีของคนเลี้ยงควายเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือจั่งพี่น้องฮู้จักนั่นล่ะครับ ราคางัวราคาควายก็บ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา สู้ๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ต่อไปนะ สู้ต่อไป เดี๋ยวมันก็สิบ่ขึ้นราคาแหน่บ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ขึ้นมันก็ตายเท่านั้นแหล้วผู้เลี้ยงเนาะ ซื้อเฟืองก็มัดละ 30 บาท 35 บาท หม่องใดถืกก็ 25 บาทนะครับ นี่เป็นวิถีของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันปล่อยเลี้ยงบ่ได้ เพราะว่าพื้นที่ซุมื้อนี้เฮ็ดเบิด ข้าวก็เฮ็ดมัน ปลูกพืชหลังนาหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ ก็ส่งมอบภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องให้เบิ่งสู่ผู้สู่คนนะครับ เสียงนกกาเว้าฮ้องกาเว้ากาเว้าอยู่นะครับ เฮาอยู่ในแม่น้ำนะ แม่น้ำลำพะยังที่แห้งขอดนะครับพี่น้อง ที่แห้งขอด ส่งมอบภาพบรรยากาศ เสียงกะเล็งควายดังก้องแก้งก้องแก้ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน บ่ว่าสิอยู่ไสนะครับ คนไทยบ้านเฮา อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ดีนะครับ ก็ส่งมอบภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พอได้หายคิดฮอดบ้านเฮาเนาะ วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา หลายท่านหลายคนก็สิเคยสัมผัส สิเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้อยู่นะครับ นำพ่อนำแม่ เบิ่งแล้วก็คิดฮอดความเก่าความหลังเลยเพิ่นว่า เบิ่งแล้วก็คิดฮอดความเก่าความหลัง แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไฮ่อยู่นา นอนไฮ่นอนนา เอางัวเอาควาย เอาควายไถนา ฮอดยามไถฮุดแล้วเด้พี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มเอาควายลงเนาะ ตะกี้เนาะ เอ้า จั่งใดก็ดี ก็เวลามันก็เปลี่ยนแปลงไป วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งใดก็กำลังใจให้กัน ส่งมอบบรรยากาศให้สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันมื้อละเล็กละน้อยนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับ ช่องน้อยๆ อีกจักช่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทยก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ